ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน <coughs> คลิปนี้นะครับเป็นหวยลาวพัฒนานะหวยลาวพัฒนาวันศุกร์เอ้ยโมเมนต์วันศุกร์นะ วันพุธนะครับหวยลาวพัฒนาวันพุธงวดที่แล้วบ่ได้ลงให้นะวันจันทร์บ่ได้ลงให้ลืม นะครับ หวยลาวพัฒนาก็ได้ <coughs> หวยลาวพัฒนา นะครับ ตัวเด่น เด่นอยู่2สูตรนะครับ0กับ5 5 9นะครับมันเด่นอยู่2สูตรมันเด่นอยู่2ตัวเนาะ จับคู่เลยแล้วกันนะครับเป็นหวยลาวพัฒนา ปกติผมสิลงอยู่9ชุดนะครับ มื้อนี้บ่ต้องเอาหลายนะหวยลาวพัฒนาก็ได้ หามานะครับ ตามหวยใหญ่เท่า53 54 64ถ้า0มานะครับ บ่น่าที่เกิน30 50หาอีกตัวหนึ่งก็คือ75นะครับ หวยลาวพัฒนาเขานี่ก็ได้ หวยลาวพัฒนานี่ บ่เบิ้ลโดนเติบแล้วนะครับ ผมได้กันเบิ้ลไว้ให้2ชุดนะครับกันเบิ้ลนะ ถ้าเบิ้ลกะแค่2ตัวนะครับ55กับ66นะครับ นะถ้าเกิดว่า <coughs> หวยลาวพัฒนาเบิ้ล2ตัว55กับ66นะครับ หวยลาวพัฒนากับ หวยใหญ่เท่านี้มันมักออกใกล้ๆกันนะออกใกล้ๆกัน เห็นหวยใหญ่กับออมสินบ่ หวยใหญ่กับออมสินกะใกล้เคียงนะครับออกใกล้ๆกันเนาะ43 53ไปสั้น หวยลาวพัฒนากันนะ ให้ซื้อทุกตัวนะครับแต่ว่า เน้นไปที่เลข5นั่นแหละตัวใดเป็นเลข5ก็เน้นเอาตัวนั้น54เลข6ตัวหนังสือเบิดนั่นแหละครับ แต่ส่วนตัวก็มัก75กับ54นะ แต่ก็ซื้อเบิดทุกตัว ขอให้ซื้อเบิดทุกตัวนะครับ เป็นเลข 6 ตัวนะครับหวยลาวพัฒนาเท่านี้ก็ได้ ถ้าเบิ้ลก็คือ55กับ66นะเด่น0กับ5เด่น5กับ9มันหาเด่นสุด นะเป็นเลข4หางนะครับ เอ้ยบ่แม่น4หางเลข6หางนะครับหรือถ้ามักเลขเบิ้ลก็ติดไว้จักหน่อยนะ55กับ66เพราะว่ามันบ่เบิ้ลโดนแล้ว หวยลาวพัฒนาโอกาสเบิ้ลมีสูง คือกันนะครับ เพราะว่าศูนย์มันมา4งวดติดนะหวยลาวพัฒนาศูนย์มา4งวดติดแล้ว นะครับ03 50 70แล้วก็40 30 50 40มันออกไปแล้วล่ะนะถ้าเกิดว่าผู้ที่ตัดก็ตัดได้ก็เล่นเอาแค่1 2 3 4หางก็ได้นะครับ53 54 64 75มานี่ นะครับ กันไว้ให้ซื้อๆดอกไอ้30 30กับ50นะแต่มันออกไปแล้วล่ะ03 50 70 40นะครับ ออกไปแล้ว อันนี้ผมกันไว้ซื้อ หรือบริการก็เอาแค่4หางนี่ก็พอ1 2 3 4นะเป็น4หาง กันไว้บ้างอีกนิดนึงนะครับ โอเคหวยลาวพัฒนากับว่ามีหยังนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมสิลง2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างให้นะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ